สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร สรุปรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ หลังจากที่บุมบิมของเรานะคะ เดินทางไปญี่ปุ่น เมื่อวานนี้กำหนดการเข้าร่วมทีมกับวิกตอรินาฮิเมจิ ก็คือวันนี้ค่ะ 30 ธันวาคม แต่แอดมินเนี่ยก็ยังไม่เห็นรูปอัปเดตนะคะ ว่าเจอเพื่อนๆ อะไรยังไงแล้วบ้าง ถ้ามีรูปอัปเดตยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะรีบนำภาพมาให้เพื่อนๆชมกันเลย ส่วนสำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะมาเล่าข่าว ที่สื่อญี่ปุ่นได้ลงไว้นะคะ พูดถึงบุมบิมชัชชุอรของเรากันด้วย โดยเริ่มกันที่สื่อแรกเลยค่ะฮิเมจิไมตาอินะคะ ก็ได้บอกว่าชัชชุอรโมกศรีเข้าร่วมทีมตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม ชัชชุอรซึ่งมีบทบาทในประเทศไทย จะเข้าร่วมทีมในวันที่ 30 ธันวาคม เราจะได้เห็นเขาลงสนามในเกมเหย้าในปีใหม่หรือไม่ ฉันตั้งตารอมากเลย เป็นไงบ้างคะนี่ขนาดสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังตั้งตารอเหมือนกันว่าหลังปีใหม่ วันที่ 3 และ 4 มกราคมเกมในบ้าน ที่วิกตอรินาฮิเมจินะคะ จะพบกับโอซาก้ามาเวลัสจะมีชื่อของบุมบิมหรือไม่ ไม่ใช่แค่ FC คนไทยเท่านั้นนะคะทุกคนที่ลุ้น แต่ว่าตอนนี้ค่ะทางวิกตอรินาฮิเมจิก็ยังไม่ได้มีการลงทะเบียนบุ๋มบิ๋มนะคะ อย่างเป็นทางการกับ SV League นั่นเองค่ะ สื่อต่อมานะคะก็คือ Sun TV สื่อหลักของจังหวัดเฮียวโงะค่ะ ก็ได้มีการพาดหัวข่าวบอกว่า แพ้ติดต่อการให้กับทีมอันดับต้นๆอย่าง NEC ความแตกต่างในพลังโจมตี ซึ่งเนื้อหาข่าวนะคะก็ได้พูดถึงเกมที่วิกตอรินาฮิเมจินะคะ แพ้ NEC อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ถ้วยจักรพรรดิและการแข่งขันที่พบกันในลีกในบ้านของวิกตอรินะและก็ได้พูดถึงบุมบิมนะคะในช่วงท้ายของเนื้อหาข่าวด้วยค่ะ เนื้อหาข่าวนะคะบอกว่าเกมวันที่ 27 ธันวาคม หลังจบเกมโค้ชอวิทอลเซลินเกอร์ได้กล่าวว่า ในเซตแรกการเสิร์ฟของเรามีประสิทธิภาพ และเราสามารถเอาชนะไปได้อย่างเฉียดฉิว แต่เมื่อการแข่งขันดำเนินไป ความแตกต่างในพลังการรุกของเราก็เริ่มปรากฏชัดเจน ผมเริ่มต้นฤดูกาลได้ดี แต่ช่วงหลังมานี้ผมรู้สึกไม่ค่อยพอใจและหงุดหงิดเล็กน้อย แต่โอกาสของผมมาถึงแล้วในวันนี้ ดังนั้นผมจึงตั้งใจที่จะเล่นให้ดีที่สุด เขากล่าวแบบนี้ค่ะ ส่วนเกมวันที่ 28 ธันวาคม หลังจากเสียเซตแรกให้กับ NEC ก็เปลี่ยนตัว อีแจยองเป็นตัวจริงเข้ามา โค้ชอวิทอเซลินเกอร์นะคะ ก็ได้บอกว่าหลังจากที่อีแจยองลงมา การรับเสิร์ฟของเราก็มีความเสถียร มากขึ้น และการโจมตีของเราก็เริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่สุดท้ายทีมก็แพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 2 และเนื้อหาข่าวของซันทีวีนะคะ ก็ได้พูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรด้วยว่า เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม victorina himeji ประกาศว่าชัชชุอรโมกศรีทีมชาติไทย ผู้เล่นคนสำคัญที่เดินทางมาถึงญี่ปุ่นล่าช้า จะเข้าร่วมทีมในวันที่ 30 ธันวาคม ผู้เล่นทุกคนจะกลับมาร่วมทีมกันอีกครั้ง ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 และเราจะมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือให้ดียิ่งขึ้นไปอีก สโมสรได้กล่าวไว้ค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งสองข่าวที่แอดมินนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ตอนนี้นะคะสโมสรวิกตอรินาฮิเมจิยังไม่ได้ลงทะเบียนชื่อบุ๋มบิ๋มชัชชุอรใน SV League ยังไงก็คงต้องมาลุ้นกันว่าสโมสรจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ และถ้ายังไม่ลงทะเบียนบุ๋มบิ๋มนะคะ ก็คงจะยังไม่ได้มีโอกาสลงเล่นเป็น 14 คนในการแข่งขันค่ะ กับโอซาก้ามาเวลัสนะคะ ซึ่งเป็นเกมในบ้านวันที่ 3 และ 4 มกราคมนี้ค่ะ แต่ถ้าลงทะเบียนแล้วเมื่อไหร่ก็มีลุ้นเมื่อนั้นค่ะทุกคน แต่ยังไงนะคะก็คงต้องแล้วแต่การตัดสินใจของโค้ชซึ่งบางทีเนี่ยโค้ชอาจจะรอให้บุ๋มบิ๋มซ้อมให้เข้ากับระบบทีมก่อน ค่อยลงก็เป็นไปได้ค่ะ อาจจะยังไม่ได้รีบให้ลงในทันที ยังไงนะคะ เราก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปแอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ